สวัสดีทุกคนเลยนะผมกรณีนะครับเรากลับมาอยู่กันในเกม LastYear กันนะครับจริงๆเกมนี้มันก็ไม่ใช่เกมใหม่หรอกนะครับจริงๆมันเป็นเกมเก่าที่เปิดตัวมาต้นปีนะครับแต่ตอนนี้มันก็ได้เอามาขายกลับใหม่ใน Steam นะผมเดี๋ยวนี้นะผมจะมาเล่นฆาตกรกันเนาะซึ่งผมนั่งรอห้องตั้งแต่ 8:30 นนะครับซึ่งตอนนี้ก็ 9:37 น.แล้วบอกเลยว่ารอห้องนานมากนะครับก็ โอเคเจอห้องสักทีกดเลยครับผม ready แล้วซึ่งฆาตกรเนี่ยก็จะมี4ตัวนะครับตัวที่มาใหม่คือจะเป็นตัวแมงมุมนะแต่ว่าตัวแมงมุมนี่คือเล่นยากนี่เนาะนี่นะครับเขา
To find the discs so we can boot up the server.
บอกว่าเราเอกฝั่ง Possible เนี่ยจะต้องเอาดีสมา
After that,
2 อันเพื่อมาใส่ในนี้นะ
we hack the computers.
ครับแล้วก็ไปแฮกคอม
That should open the door to Bellman's secret library.
2 เครื่องหรือเครื่องเดียวจำไม่ได้ แล้วก็
Then, make our way across the library and the door.
ไปที่ ห้องสมุดเพื่อออกนั่นเองครับก็จะชนะโอเค อันนี้เขาเราฆาตกรนะผมก็จะเลือก3ตัวนี้นะครับที่ผมถนัดผมบอกเลยว่าเกมที่แบบภาพน่ากลัวมากนะภาพแบบมันมากเลยครับฆาตกรเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นตัวโซ่นะครับนี่มาแล้ว หรอตั้ง1 ชั่วโมงกูได้เล่นแล้วเว้ยมาครับซึ่งฆาตกรก็สามารถบินบล็อกได้นะนี่คนอยู่นี่เจอคน1คนแล้วนะครับถ้าอยู่คนเดียวนี่คือตัวเสร็จตัวผมแน่นอนอะ โอเค ปึ๊บดึงเข้ามาครับเรียบร้อยได้1คนแล้วใส่ครับผมยัดแล้วก็ตีตี ตี ตีเรียบร้อยครับได้1คนแล้ว ต่อไปอีกคนนึงอยู่ไหนกันนะทุกคน น่าจะไปเอาดิสกันอยู่แถวนี้สินะหนึ่งคนเขาตายแล้วเขาออกไปเลยอะอะไรอะเอ๊ะเดี๋ยวนะคนอยู่ไหนกันหมดอะอยู่ข้างล่างนี่เหรออ๋อนี่ไงเจอแล้วอันเด มาทำอะไรกันที่นี่มาเอาดิสเหรอมา มองอะไรมานี่โอ๊ย เขาดึงนะเขาดึงโอ้เขาแก้โซ่อะไรหลบทันหลบทันมานี่เลยดึงโซ่เหรอดึงโซ่เราเหรอโอเคครับติด2คน ปึ๊บเอ้ยอย่าตีเราอย่าตีเราอ้าย มานี่เอาคนนี้ก็ได้โอเค ปิดประตูด้วยเอาปิดประตูขังตัวเอง จะตายแล้วจะตายแล้ว โอ๊ยไปไหนล่ะครับมานี่โอ๊ยหน่อยเนี่ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเราอะ เราจะชุบเหรอเราจะชุบเหรอ <laughs> โอ๊ยโอเคฆ่าเขาเลย เรียบร้อย อ้าวปิดเหรอปิดจะปิดเหรอ ปิดไม่ทันนะโทษทีโทษทีนะฮิวเหรอจะฮิวเหรอจะฮิวเหรอจะฮิวเหรอ หาของตั้งนานมาจบแค่นี้ มาจบแค่นี้ <laughs> จะไปไหนจ๊ะ <laughs> จะไปไหนจะไปไหน <laughs> ทำไมมันจบเร็วจังวะนี่ มาครับเดี๋ยวตานี้เรามาเล่น survival กันนะครับซึ่งเดี๋ยว survival ผมจะเล่นเป็นสายตีนะคือมันมีให้เลือกประมาณ4สายผมจำไม่ได้นะครับโอเค เดี๋ยวนี้ผมจะเลือกเป็นสายตีแล้วกันเนาะภารกิจของเรานะคือเราต้องไปเอาถังแก๊สนะเพื่อที่จะมาเผากุญแจแล้วก็ออกทางออกแล้วก็ไปเปิดประตูกันนะครับผมแต่ตอนนี้เราเก็บ scrap ก่อนนะครับถามว่าเราเก็บ scrap ไปทำอะไรเราสามารถเก็บ scrap ไป craft ของได้นะครับผม scrap โอ้โหอย่าบอกนะว่า scrap ที่นี่มีอันเดียวเองอะมี2อัน ผมได้มา5 scrap เองเก็บ scrap ก่อน โอเคได้มา3อันผมไม่กล้าไปคนเดียวผมกลัวฆาตกรอ้าวเพื่อนเราตายอะไรแมงมุม ไม่นะเพื่อนเราตายแล้ว เราต้องไปช่วยเพื่อนเรามันน่ารำคาญมากเลยพวกตัวพวกเนี้ย มันชอบมากัดเราอะเอ้ย โอ้โหกัดแรงกัดแรง ว้ายมันมาแล้วผมจะเข้าไปตีมันก็ไม่ใช่เรื่องไปเนี่ย เอ้ยโอ้ยเพื่อนมึงเผากูเลยเนี่ย <laughs> ไปแล้วช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายไม่มันเหรอใช่แล้วใช่แล้วโอเคมันโอ้ย โอ้ยมันมีระเบิดโอ้ โอ้ยโอ้ยโอเคเราลงไปเอาถังแก๊สกันดีกว่า โอ้ยเกือบ ตอนมันตายมันระเบิดถังพิษนะครับแรงแรง ผมครับหมวกกันน็อกก่อนนะครับหมวกกันน็อกเนี่ยจะช่วยกันพวก damage ที่ฆาตกรตีมานะบอกเลยว่ากันได้ดีมากจริงๆผมไม่ควรจะเป็นคนถือแก๊สนะครับควรจะเป็นเขาเนี่ยข้างหน้าผมเลยถือแก๊สนะฮะ ว้ายแล้วมันทิ้งเราด้วยนะอ้ายไปแล้วเอ้ยเอออย่าฆาตกรไปไหนแล้ววะไม่อยู่แล้วค่ะไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อทิ้งถังแก๊สไว้ก่อนเอาตัวรอดก่อน มาที่ไหนเนี่ยมาชั้นบน อ่ะกลับไปชั้นล่างใหม่เพื่อนไปละเพื่อนกูรอดไปได้ไงเนี่ยเอาผมขึ้นกลับไปรอบนึงแล้วกันมันยังไม่มีใครลงมาเลย โอ้ยเกือบระหว่างนี้เราเอา scrap ด้วย ไอ้แมงมุมโอ้ยหนี เอ้ยตอนนี้เพื่อนเราลงไปข้างล่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างด้วยเลยตอนนี้ผมต้องการฮิวมากเลยอะ มาแล้วมาแล้ว โอเคอย่างนั้นแหละเผามันเลย เผามัน โอ้ยอุ้ยชิบหายแล้วผมโดนยกโอ้ยสวยแล้วสวยแล้วลุกสิคะวิ่งค่ะวิ่งค่ะว้ายอ้าวมาแล้วจ้า โอ้ยเกือบถอดแถบก่อนเพื่อนมันมาข้างหลังแล้ว เพื่อนมันชน มันตายแล้วไปครับผม อ่ะผมโดนแถบไปแล้วกัน ถ้าเราเหยียบแถบแล้วเพื่อนปลดมันจะเร็วกว่านะครับอีกอย่างหนึ่งคือเลือดมันไม่ลดด้วยเป็นเทคนิคนะฮะ <laughs> แต่ไม่ควรเหยียบตอนฆาตกรอยู่นะเดี๋ยวตายเพราะว่า stamina หมดถ้ามันเหยียบว้ายอุ้ย มันเป็นจุดดักของมันนะครับดีนะผมไม่โดนอ่ะ ขอบคุณนะเพื่อน <laughs> โอ้ยตรงนี้ก็มีจุดดักแมงมุมนะครับที่หนึ่งคือเราไม่มีสเกลไงตัวดูไฟฉายดูกับดักอะไรเงี้ย ผมถอดก่อน ช่วยเลยครับช่วยเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับ เดี๋ยวผมยืนดักข้างในให้ครับผมเอาเลยครับผม โอ๊ยสวยแล้วครับสวยแล้วครับโดนพิษครับผมคือฆาตกรเนี่ยจะไม่สามารถโผล่ได้นะถ้าเราอยู่จุดที่เราเห็นนะครับ ฆาตกรคือมันต้องไปเกิดในที่ลับๆนั่นเอง เดี๋ยวผมค้าหมวกกันแล้วกันนะ โอเค ได้ถังแก๊ส2อันแล้วทีนี้ก็เหลือแค่ไปเผาอีกอันนึงเพื่อนเราโดน หนีก่อนหนีก่อน จริงๆเลยเนี่ยเอ้ย โอเคนี่เผากุญแจ ไม่ต้องฮิวแล้วฮิวเต็มแล้ว <laughs> ไปครับ ลุยลุยลุย ไปกันเลยไปกันเลย ไอแมงมุมอีกแล้วไอแมงมุมอีกแล้วเดี๋ยวเราแทงให้เอง เราแทงให้เอง ไอแมงมุมไอแมงมุม น่ารำคาญจริงๆน่ารำคาญไปครับเราอ้ายโอ้ยมันดักอยู่มันดักอยู่ หน่อยแน่คิดจะดักคิดถึง พิษอะอะไรวะเนี่ยไม่ใช่มันมาข้างหลังนะโอ๊ย <laughs> ปลดแล้วไม่ใช่เหรอ โอเคแล้วก็คันโยกเรียบร้อยครับผมต่อไปเราต้องไปเอาเฟืองอีก2อันเพื่อที่จะมาใส่และเปิดประตูโอเคพวกเราตัดสินใจว่าเราจะมาช่วยเพื่อนกันก่อนเดี๋ยวเราแยกกันดีกว่าเนาะอย่างละ2 2เพราะว่าฝั่งนั้นเขามีคนตี1คนแล้วเดี๋ยวผมจะตีฝั่งนี้ให้เพื่อนเรามาช่วยแล้วมันทำร้ายนายเหรอไอ้แมงมุมเร็วเขาดักเฟืองไว้นะครับ ปลดแท็บก่อนปลดแท็บก่อน ผมไม่กล้าหยิบ scrap อ่ะเอ้ยมันมาแล้ววางก่อนวางก่อนเอ้าโอเคฉีดมันฉีดมัน อย่าไปกลัวมันอย่าไปหยอกมันเพื่อนเอามาเลยเอามัน เพื่อน เราตีไม่โดนเลยเพื่อน เอ้ยไม่นะเพื่อนเรา เฮ้ยโอ้มันฆ่าเพื่อนเราแล้ว เพื่อนเราช่างมันไปแล้ว เฮ้ยมันมาได้มันมาที่มาโอ้โหชั้นล่างกันหมดเลยค่ะว้ายมันวนไปทั้งบน มันลงมาแล้วค่ะ อย่าทำเพื่อนเราอย่าทำเพื่อนเรา จะทำเพื่อนเราเหรอจะทำเพื่อนเราข้ามศพเราไปก่อนอีกทีเดียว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  <laughs> จะโดนดีไม่ได้มึงจะโดนดีไม่ได้ <laughs> จะตายจะตายแล้วก็คราฟไม้เบสบอลเลยนะครับซึ่งจะตีแรงขึ้นนั่นเองเพื่อนเราก็ได้ปืนไฟละได้ไม้เบสบอลแล้วครับตีทีบอกเลยหัวขาด เพื่อนไม่หิวเราเลยอะเราตีหนึ่งทีแล้วเราถอยนะเราจะตายถอยที่อย่างนี้ไม่ถอย อย่าทำเพื่อนเราโอ๊ยมันจะตายแล้วอีกทีเดียวเองอะอย่าไปหยอกมันมันเหลือทีเดียวเราฟาดมันทีหน้าแหกแล้วจะเอาเหรอพุ่งมาทีตีหน้าแหกเรียบร้อย ไปครับเรามีเวลา5 ทีที่จะการใส่เฟืองนะครับโอเคเอา scrap ด้วย แล้วก็ใส่เลยครับผม เพื่อนมันจะไม่คิดจะฮิวผมจริงๆเหรอเนี่ย อ่ะเรียบร้อยมาแล้วครับ เพื่อนอยู่ข้างล่างประตูตรงนั้น เราน่าจะสามารถเปิดประตูแล้วออกไปได้แล้วก็ไปช่วยเพื่อนได้เลยนะครับเราอย่าเพิ่งเปิดสุดแล้วกันเราดูเพื่อนเราก่อนพร้อมไหม พร้อมนะครับ1โอเคไปเลย เรามีเวลาไม่มากเรามีเวลา1 นาที ที่จะไปช่วยเพื่อนเรา เรามีเวลา1 นาที มาแล้วครับเพื่อน มาแล้วครับมาแล้วครับ กำลังดึงกำลังดึง ประตูเร็ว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  โอเคโอ้ยพวกแมงมุม นี่ไง อะไรฮะอะไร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 โอ๊ยโอ๊ยน้องโอ๊ยน้องโอ๊ยสวยแล้วโอ๊ยตาย เพื่อนเราจะรอดหรือไม่รู้แล้วไม่น่ารอด ทุกอย่างที่ผมคิดมาด้วยที่ผมคิดเนี่ยก็ได้กองไปดักหน้าประตูไม่มีใครออกได้โอ้ ยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลาไปก่อนละกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยละกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย